บทที่เจ็ดสิบแปด รักษาพยายามหาคะแนนให้ถวัลย์ศักดิ์โดยเล่าว่าบิดาของถวัลย์ศักดิ์นั้นคือผู้พิพากษาเถลิง พงษ์บดินทร์ซึ่งมีชื่อว่าเป็นผู้พิพากษาตรงไปตรงมาที่สุด ผิดเป็นผิดไม่เคยไว้หน้าหรือเห็นแก่ใคร โดยเฉพาะคนผิดประเภทข่มขืนแล้วฆ่าจะถูกประหารทุกราย เขารู้สึกผิดหวังที่นนท์ไม่สนใจเท่าไหร่มัวเพลินรับประทานอาหาร รักษาแอบมองกาญชนกเพราะทราบว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ถูกตัดสินประหารโดยผู้พิพากษาผู้นี้ เขามองจนกาญชนกรู้ตัวเงยหน้าขึ้นสบตา กาญชนกยกไหล่นิดหนึ่งและรับประทานอาหารต่อ เภาก็ก้มหน้าก้มตารับประทานอาหารขณะที่สุนันทินีใจเต้นตึกๆหล่อนนึกออกว่าประชุมเคยพูดถึงกาญชนกกับเภาและเภาก็มาบอกว่ากาญชนกถูกตัดสินประหารเงียบมากเพราะกลัวเรื่องจะอื้อฉาวเพราะนามสกุลดังของเขา เภาทราบว่ารักษาชอบไปเอาคนมาจากคุกก็นึกรู้ว่ารักษาต้องรู้ว่าพ่อของถวัลย์ศักดิ์คือผู้สอบออกคำสั่งประหารกาญชนก เขาก็สงสัยว่ารักษาจะมาท่าไหน เมื่อรักษามองกาญชนกและทำท่าจะพูดเรื่องนี้ต่อเภาก็ตัดบทเสีย ผมเพิ่งทราบว่าท่านเป็นคุณพ่อคุณถวัลย์ศักดิ์ผมได้ยินชื่อมานานแล้วว่าเป็นคนตรงฉินอย่างที่สุดแต่ก็คิดว่าท่านจะเอียงๆหน่อยเรื่องความคิดข่มขืนนี่ ได้ยินว่าท่านเคยมีความหลังแฟนถูกข่มขืนถึงตายท่านจึงวางโทษหนักกับคนที่ผิดทางนี้ บางทีผมคิดว่าทารุณเกินไปท่านไม่เคยผ่อนผันหรือให้โอกาสผู้ต้องหาข่มขืนได้พิสูจน์ตัวเลยเรียกว่าพอรู้ข้อหาท่านก็แทบตัดสินประหารล่วงหน้าไม่หยุดคิดว่าคนคนดี อาจถูกหลักฐานแวดล้อมมัดได้ คุณพ่อของผมท่านทำทุกอย่างตามตัวบทกฎหมายนะครับ ถวัลย์ศักดิ์เถียง ท่านไม่ลำเอียงหรอกครับ หมายความว่าถ้าคุณไปทำอะไรมาอย่างว่าท่านก็จะตัดสินประหารคุณได้โดยไม่คำนึงละสิว่าเป็นลูกแท้ๆงั้นสิครับผมบอกแล้วว่าท่านเป็นคนตรง สาธุ เภาพูดแล้วตักอาหารใส่ปาก ถวัลย์ศักดิ์กระพริบตา เขาไม่ค่อยตอแยเภาเพราะทราบว่าเกี่ยวข้องเป็นญาติทางใดทางหนึ่งของนนท์ แม้ไม่มีใครรู้แน่สักคน อีกอย่างหนึ่งเภาตัวใหญ่เสียจนไม่มีใครอยากจะต่อกรด้วย กาญชนกเองเจอหมัดเข้าเบาๆยังหมดสติไปเป็นนาน การรับประทานอาหารสิ้นสุดลง ก็ลุกกันจากโต๊ะไปที่ห้องนั่งเล่นซึ่งตั้งกาแฟให้ดื่ม สุนันทินีรำคาญเพราะถวัลย์ศักดิ์ตามติด หล่อนมองตามกาญชนกซึ่งกำลังจุดบุหรี่สูบอยู่ข้างประตูเขาสบตาหล่อน ก็กระตุกหน้านิดหนึ่งไปทางประตูอย่างที่คนไม่ทันสังเกตจะไม่เห็น เภาเห็นและยิ้มน้อยๆสุนันทินีพูดว่า ทานซะอิ่มขอออกไปเดินให้อาหารย่อยสักนิดนะคะพ่อ ไปเถอะลูก ผมจะไปเดินเป็นเพื่อนถวัลย์ศักดิ์อาสาก่อนกาญชนกจะทันขยับตัวถวัลย์ศักดิ์ตามสุนันทินีออกไปติดๆจะแย่ยิ้มใส่หน้ากาญชนกซึ่งยืนจังงังอยู่ข้างประตูทำอะไรไม่ถูกเมื่อผิดแผน พอเขาจะขยับตัวเข้าก็โลดตามเจอแขนล่ำสันของเภากางกั้นอกเขาไว้อย่างมั่นคง ใจเย็นๆถ้าเกิดอะไรขึ้นผมเอง เภาพูดเบาๆเขาชำเลืองแวบไปที่นนท์เป็นเชิงเตือนให้ระวัง นนท์กำลังรินบรั่นดีจากตู้ข้างฝา มาแจก เภาบรั่นดีขวดนะขวานหงายธรรมดา ตกลงเท่าไหร่ ห้านาทีเภาสั่นหน้า ไม่ถึง สองอาจน้อยกว่านั้น เห็นกาญชนกทำท่างงเภาก็หัวเราะ คุณยังไม่เคยเห็นหนูสุเวลาเขาปราบพวกเจ้าชูยักษ์เภาพูด นี่เรากำลังพนันกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่กว่าหนูสุจะเหวี่ยงเข้าให้ นนท์เขาว่าห้านาทีผมว่าไม่ถึง ถ้าชนะผมจะเสียบรั่นดีขวดหนึ่ง เออของเราขอเปลี่ยนเป็นเบียร์สักโหลดีกว่านะนนท์ ให้ทั้งลังเลยเอาลังใหญ่โหลหนึ่งหรืออย่างขวดเล็กสองโหล ยังไงก็ได้ ในห้องเงียบกริบ กาญชนกเกร็งไปทั้งตัวรักษาอมยิ้มนนท์กับเภาจิบบรั่นดีกันตามสบาย เสียงสุนันทินีร้องกรีดมาจากข้างนอก กาญชนกสะดุ้งสุดตัวมีเสียงฉาดของฝ่ามือกระทบเนื้อนำทับมาก่อน ตามด้วยเสียงโครมครามผสมเสียงสบถจากถวัลย์ศักดิ์ซึ่งแปรเปลี่ยนเป็นร้องโอดโอยแล้วก็เสียงคราง เภามองนาฬิกา เบียร์หนึ่งลังนะนนท์ เออว่ะ นนท์หัวเราะ กาญชนกไปที่ประตู แต่สุนันทินีก็เปิดสวนทางเข้ามาแล้ว ผมยุ่ง หน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ เป็นอะไรหรือเปล่าลูก นนท์ถาม จะให้ลุงออกไปช่วยกระทืบอีกคนไหม เผาเลิกคิ้ว ไม่ต้องค่ะลุง หนูไม่เป็นไรกับพ่อ แต่คุณถวัลย์ศักดิ์ยังนอนอยู่ในแปลงไม้ข้างเฉลียงนั่นแน่ ทุกคนยกเว้นกาญชนกออกไปที่เฉลียง นัน ผมจะกระแทกหน้ามันเอง กาญชนกพูด ไม่ค่ะ นันซัดเสียเต็มที่เลย ไปดูสิคะ กาญชนกมองออกไปจากในห้อง ถวัลย์ศักดิ์พยุงตัวลุกขึ้นได้แล้ว เนื้อตัวเต็มไปด้วยดินโคลนและใบไม้แฉะๆ เพราะล้มลงไปในแปลงดอกไม้ที่ชุ่มน้ำ เขามองขึ้นมาเห็นเผากับนนท์ยิ้มกว้าง ขณะที่รักษาหน้าเสีย ถวัลย์ศักดิ์เดินอ้อมไปข้างหลัง เดินเขยกนิดๆ เพราะรองเท้าหลุดไปข้างหนึ่ง รักษาดูวางหน้าไม่ถูก เลยขอตัวกลับบ้าน นนท์ยิ้มกว้างกับเผา ลูกคนนี้มันเก่งแท้ๆ ยังกับรู้ว่าพ่อกำลังเหงา หาเรื่องให้ได้สนุกกันเสียนี่ เสียเบียร์ลังนี้ ยิ่งกว่าคุ้มนะ เผา นนท์นั่งหัวเราะจนหอบ แล้วก็ส่ายหน้า โอ้ย ไม่ไหว หัวเราะจนเหนื่อย ไปนอนดีกว่า นนท์เดินออกไปแล้ว เผาก็มองกาญชนกยิ้มยิ้ม เราก็เห็นจะต้องไปนอนเหมือนกันละคุณ ครับ กาญชนกรับ นนท์เขาบอกหรือยังว่าจะออกเดินทางสองอาทิตย์ข้างหน้านี่ บอกครับ น่าเสียดาย พี่ชายของคุณติดธุระเสีย มารับเราไม่ได้ แต่ก็คงพบกันที่บ้านคุณหรอก ผมชอบเขา เป็นคนดี คุยสนุก พูดเก่งมากด้วยสิ ไม่โกหก แต่เกลื่อนได้สวยมาก กาญชนกนิ่งขึงไปครู่หนึ่งจึงถามว่า ลุงเผาว่า พี่ชายผมเหรอครับ ใช่ กัปตันกุลชาติน่ะ พี่ชายคุณไม่ใช่หรือล่ะ หน้าตาไม่เหมือนกัน แต่ท่าทางเดินเหินเหมือนกัน เสียงพูดก็คล้ายกันมาก หรือคุณจะปฏิเสธ กาญชนกอึ้ง หนูสุยังไม่รู้ว่าแต่งกับใครแน่ เผาพูดต่อ ถ้ารู้เมื่อไหร่แล้วก็ รับรองอาละวาดแน่ ไม่ชอบถูกหลอก กว่าการชนกจะตั้งตัวได้ เผาก็เดินออกไปจากห้องแล้ว กาญชนกขึ้นนอนอีกคนหนึ่ง ไม่รู้ว่ามีการนัดพบกันกลางดึกคืนนั้นที่หาดเปลี่ยว มณีนั่งรออยู่อย่างหงุดหงิด เกือบจะคิดว่าเขาจะไม่มา อุ๊ย หล่อนอุทานเมื่อเห็นเงาสูงสูงแวบเข้ามา คุณมาช้าจัง มณีคิดว่าจะไม่มาเสียแล้วสิ เขายักไหล่ ไม่อธิบายให้มากความ มณีก็ไม่ได้รอให้เขาตอบพูดจ้อไปตามนิสัย มณีร้อนใจ เพิ่งได้ข่าวมาคุณเห็นจะต้องแต่งงานกับมณีละค่ะพี่การเขาบอกว่าเขาแต่งงานกับมณีไม่ได้ถึงจะไปฟ้องท่านเขาก็แต่งไม่ได้เขามีเมียจดทะเบียนกันมาแต่กรุงเทพนั่นน่ะ หล่อนหัวเราะเสียงแหลม แล้วคุณรู้ไหมว่าใครคุณสุนนั่นเองค่ะท่านอยากให้เขาแต่งงานกับคนดีๆมีหน้ามีตาเขาก็แต่งแต่ผัวตายเสียแล้วเขาก็ไปคว้าผู้ชายรูปหล่ออีกคนมาเป็นผัว ตอนนี้เขาไม่ใช่แม่ม่ายหรอกค่ะเขาเป็นเมียพี่การนางสุนันทินีสินทบแต่เขาปิดเขาอยากใช้นามสกุลรุจิเทพนานๆเพราะมันโก้ดี ตลกที่สุดเลยพี่การเขาไม่บอกหรอกว่าเมียเขาเป็นใครคุณสู่เองมาประกาศตัวกับมณีโถเอ้ยมีผัวเป็นคนงานในไร่เท่านั้นเอง มณีมองสีหน้าเคร่งของบุรุษตรงหน้า หน้าขันนะคะหล่อนพูดต่อ แม่ของมณีงี้รักคุณสู่นักเห็นสวยเห็นดีร้อยแปดเฮ้อที่แท้ก็ไม่ได้วิเศษอะไรหรอกดอกฟ้าอะไรน่ะที่ไหนล่วงลงมาคุกโคลนตั้งนานแล้ว ความจริงมณีก็ชอบพี่การเขานะคะเขาหล่อดีจังแต่คุณก็คงชอบมานานแล้ว จริงสิเขาว่าเขาจดทะเบียนกันมาแต่กรุงเทพเขาหึงหนูมาตั้งแต่ต้นเลยนั่นแหละพี่การก็แค่คนงานคุณดีกว่าเขาร้อยเท่าเลย มณีเต็มใจช่วยคุณแต่แบบนี้คุณก็ต้องช่วยมณีบ้างล่ะคุณบอกว่ายังไงยังไงก็ต้องรับผิดชอบนี่ก็ลูกของคุณมณีอยากให้ลูกมีพ่อมากจริงๆมากกว่าพ่อเลี้ยงคุณไม่ต้องกลัวมณีมัดหรอกนะคะ มณีรู้ตัว มณีดี คุณจะไปมีอะไรกับใครบ้างก็ได้อย่าทิ้งมณีกับลูกก็แล้วกัน อีกฝ่ายยังนิ่งเงียบ มณีลูบมือเขาอย่างประจบประแจง ลงไปชายน้ำกันเถอะค่ะคุณ มีหาดเล็กกลางโขดหินล้อมสวยด้วยเราจะได้นอนกันสบายไม่มีคนกวน มณีจะนอนสบายเพียงไหนกับบุรุษลึกลับที่แอบไปพบหล่อนกลางดึกผู้นั้น กำลังจะเป็นที่รู้กันในเช้าวันรุ่งขึ้น กาญชนกตื่นเช้าอย่างเคยจูบลาภรรยาแล้วย่องกลับห้องโดยผ่านประตูเฉลียงตั้งแต่ฟ้าเริ่มสาง เขาโกนหนวดอาบน้ำและแต่งตัวตามสบายเสร็จแล้วก็ไถลนั่งครึ่งนั่งครึ่งนอนอ่านหนังสืออยู่บนเตียงฟังเสียงพิษกับสุนันทินีพูดกันในห้องข้างๆ พิษเอสุนันทินีข่าวไรเขาก็ได้ยินทุกทีทำให้นึกขันอยู่เสมอ เขาทราบว่าพิษเป็นห่วงสุนันทินี เห็นเป็นเรื่องไม่เหมาะสมที่หล่อนปล่อยตัวมาลักลอบกับเขาเพราะพิษเองไม่ทราบว่าเขาคือสามีตามกฎหมายของสุนันทินี กาญชนกยินดีว่าเรื่องของเขากำลังคลี่คลาย สุนันทินีตัดใจได้แล้วในอันที่จะยอมรับเขาเป็นสามี โดยไม่พะวงเรื่องสกุลรุนชาติ เขามีปัญหาเหลือเพียงล้างมลทินเกี่ยวกับความผิดที่เขาถูกปรักปรำ ระยะนี้กาญชนกกับสุนันทินีนอนด้วยกันทุกคืน ถ้าเขาไม่มาหาหล่อนที่ห้อง หล่อนก็ไปหาเขาเอง สุดแต่ว่าใครจะสะดวก บางทีกาญชนกติดการสนทนาเรื่องงานกับนนท์ สุนันทินีขึ้นมาก่อน ก็อาจจะนอนเลยที่ห้องส่วนตัว หรือไปรอที่ห้องนอนของเขา เขาขึ้นมาไม่พบหล่อนที่ห้อง ก็จะตามไปเอง ชีวิตของหล่อนและเขาเริ่มจะเข้ารูป คู่สมรสสามัญ ซึ่งจะอยู่ร่วมห้อง และนอนร่วมเตียงกัน ฉันสามีภรรยา บางทีก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกัน ต่างคนต่างเพลีย ก็อยากนอน แต่ขอให้ได้นอนด้วยกันก็พอใจแล้ว กาญชนกเคยบ่นว่า ภรรยาปล่อยให้เขาอดอยากปากแห้ง ในเรื่องเพศสัมพันธ์ จนได้พบหล่อนในที่ละโหฐานคราวใด ก็มักจะยับยั้งใจและคุมตัวเอาไว้ไม่อยู่ แต่ตอนนี้เขาไม่บ่นอีกแล้ว และถึงแม้เขาจะยังปรารถนาหล่อนอยู่เสมอ ก็มีบางคืนที่เอาเขาอาจกอดหล่อน หลับไปด้วยกันอย่างสงบ เพราะไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องเร่งตักตวง ในเมื่อพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็ยังมี การยินยอมจำนนต่อความรักของสุนันทินีช่วยให้กาญชนกใจเย็นลงด้วย เกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางสังคมของภรรยากับชายอื่น เขาอาจจะหมั่นไส้อยากเตะถวัลย์ศักดิ์ แต่เขาก็พอสบายใจได้ เพราะเขาทราบว่าสุนันทินีรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข เช้าวันนี้เริ่มขึ้นอย่างสดใส อากาศดี แดดสว่าง ไม่มีลางแห่งเหตุร้าย ถึงแม้บางคนคงจะรู้อยู่เต็มใจ กาญชนกลงไปข้างล่างก่อน ดื่มกาแฟรอนนท์สักครู่ นนท์ก็ควงแขนสุนันทินีเข้ามาด้วยกัน พอนั่งลงไม่ทันไร เผาก็ขับรถจี๊ปเล็กออกมาจอดหน้าบ้าน เดินเข้ามาสมทบอีกคนหนึ่ง เผามาค้างที่สมเวช ระหว่างกาญชนกไม่สบาย แต่พอเขาอาการดีขึ้น พ้นอันตรายก็กลับไปอยู่บ้าน ถึงกระนั้นก็ยังมาบ่อย มากินอาหารเย็นด้วยแทบทุกวัน เขาบอกว่าเขามาแต่เช้าวันนี้ เพราะนัดไว้กับหัวหน้าคนงานคนหนึ่งของนนท์ ซึ่งบอกว่ามีคนสนใจอยากได้เครื่องชุดรับแขกชุดหนึ่ง ให้มาติดต่อโดยระบุรายละเอียดพร้อมรูปภาพ เขาเห็นว่าไหนๆจะมาที่บ้านใหญ่แล้ว ก็มากินข้าวเช้าด้วยกันเสียเลย ทั้งที่นั่งรับประทานอาหารกันยังไม่ทันอิ่มก็มีคนงานจากหมู่บ้านมาหานนท์ นายเจิดนำเข้ามาเพราะเป็นเรื่องร้ายแรง คนงานผู้นั้นชื่อธงเขาแนะนำตัวว่าเขาหาลำไพ่พิเศษโดยการออกเรือค่อนดึกเพื่อหาปลาใกล้ฝั่งนำมาขายให้แม่นุ่มแม่ค้าปลาประจำเกาะอูฐซึ่งพึ่งสามีไม่ค่อยได้ในการหาปลาตัวเองก็อายุมากเข้าทุกวัน ดังนั้นถ้าคนงานคนไหนอยากหาปลาเป็นรายได้พิเศษแม่นุ่มก็รับซื้อธงจึงหาปลามาขายกันเป็นประจำเมื่อคืนนี้ธงตื่นแต่ตีสามเพื่อไปจับปลาก็เลยได้ปลา พิเศษมาก ซึ่งทำให้เขาตก ก็เลยได้ปลาพิเศษมาทำให้เขาตกใจแทบขวัญหนีดีฝ่อ มณีครับท่านธงรายงานตายสนิท ติดอยู่ตรงแอ่งสาหร่ายน้ำมันน้ำมันซัดเข้าออกจนตัวน่วมไปหมดเลยครับผมไม่กล้าไปบอกป้านุ่มทำอะไรก็ไม่ถูกเลยรีบมาเรียนท่าน นนท์สั่งเอารถออกด่วนเพื่อไปเพื่อไปดูสถานที่เกิดเหตุ และศพที่ธงเล่าว่าถูกน้ำซัดเกยตื้นขึ้นมาติดริมหาดซึ่งขณะนี้คลื่นซัดไม่ถึง นนท์ไม่อยากให้สุนันทินีไปด้วยแต่หล่อนบอกว่าต้องไปเพราะจะต้องมีใครสักคนพูดกับแม่นุ่มแม่ของมณีซึ่งควรจะเป็นผู้หญิงด้วยกันดีกว่าอื่น สุนันทินีชอบแม่นุ่มซึ่งเป็นคนเก่าแก่และจงรักภักดีต่อสุนันทินี ถึงแม้มณีจะเป็นเด็กโอหังอย่างโง่แกมหยิ่งอยู่บ้าง ศพของมณีนอนคว่ำหน้าอยู่เหนือหาดเล็ก มีโขดหินล้อมรอบที่เรียกกันว่าแอ่งสาหร่ายเพราะบริเวณนั้นมีสาหร่ายทะเลเป็นพงหนาตรงที่หล่อนนอนอยู่นั้นน้ำทะเลขึ้นถึงแต่ขณะนี้เป็นเวลาน้ำลงมณีจึงดูเหมือนมันนอนคว่ำหลับอยู่กับหาดทรายซึ่งแห้งเพราะแดดดูดความชื้นออกจนหมด เสื้อผ้าของหล่อนขาดวิ่นไปทั้งตัวทำให้เห็นร่องรอยแดงเป็นริ้วๆซึ่งตลอดหลังและแขนขาคล้ายกับว่าก่อนตายจะถูกเฆี่ยนด้วยไม้เรียวหรือแส้ แขนอกและไหล่ฟกช้ำเหมือนถูกตีหรือต่อยด้วยกำปั้นหนักๆหน้าซีกหนึ่งช้ำเลือดออกเต็มเลยเข้าไปในตีนผมลึกเอาการ มือหนึ่งกำพงหญ้าไว้เต็มอุ้งมือคล้ายจะเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายเพื่อยึดที่มั่นไม่ให้ร่างกายที่ฟกช้ำเจียนตายไหลตามกระแสน้ำออกสู่ทะเล มณีถูกทำร้ายและโยนทะเลจะให้ตาย แต่หล่อนก็ยังสู้เพื่อความมีชีวิตรอด ร่างของหล่อนน่วมจริงๆ เพราะถูกน้ำซัดเข้าซัดออก แต่หล่อนก็พอมีสติครั้งสุดท้าย เหนี่ยวพงหญ้าเกร็งติดมือ เข้าใจว่าจะขาดใจก่อนน้ำลงพ้นตัว แต่มือที่เกร็งทำให้ตัวค้างอยู่บนหาดไม่ไหลลงตามน้ำ ใกล้มืออีกข้างหนึ่งของหล่อน ซึ่งวางทอดอยู่เฉยๆ เป็นตัวอักษรกอ เขียนเป็นร่องลึกในทราย นิ้วของมณีเปรอะทราย มีทรายอัดเต็มใต้เล็บ กาญชนกยืนตะลึง ศพของมณีที่นอนอยู่ตรงหน้า ทำให้เขาหวนคิดไปถึงศพของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ในห้องเล็ก แคบที่เขาได้เห็น เมื่อตำรวจไปกระชากตัวขึ้นมาจากเตียง ผู้หญิงคนนั้นก็มีรอยถูกตี และถูกต่อยฟกช้ำแบบนี้ หน้าตาฟกช้ำ เปิดเปื้อนเลือด เนื้อตัวถูกโบยเป็นริ้ว เสื้อผ้าฉีกขาด ครั้งแรกเหตุเกิดในกรุงเทพ ครั้งนี้เหตุเกิดที่เกาะอูฐ นี่หากเรื่องถึงตำรวจ และตำรวจรู้ว่าเขาเป็นใคร เขาจะเป็นคนแรกที่ถูกสงสัย สองศพลักษณะคล้ายกัน และเขาก็อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งสองครั้ง ครั้งแรกนั้นเขาอยู่ในห้องเลย แต่ครั้งนี้เขาก็อาจจะยังมาที่เกิดเหตุ แล้วหลบไปได้ ถึงแม้เขาจะนอนกับภรรยาทั้งคืน สุนันทินีอาจยอมเปิดเผยความจริง และเป็นพยานให้เขา แต่ก็อย่างว่าศาลไม่รับฟังคำให้การของภรรยา ภรรยาก็ต้องช่วยสามี อย่างไรเสียก็จะยืนยันว่าสามีนอนอยู่ด้วยทั้งคืน ตัวกอบนพื้นทรายนั่นก็ออกจะปรักปรำอยู่ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน นี่หมายความว่าฆาตกรตัวจริงอยู่บนเกาะอูฐเวลานี้ด้วยหรือ ถึงได้ทำกับเหยื่อเหมือนศพแรกที่เขาเห็น นนท์กำลังพินิจดูตัวอักษรบนพื้นทราย กอไก่ใช่ไหม เขาถาม หรือพอพาน หรือถอถุง ช่วยกันดูหน่องหน่อยสิ ทุกคนมองนิ่ง การ หรือเผา หรือถวัลย์ศักดิ์ มันอะไรกันแน่ แต่ทั้งสามคนก็ไม่มีแววฆาตกรเลยนี่ นนท์พูด คนงานเรามีอีกหลายคนที่ชื่อกอไก่ หรือพอสำเภา หรือถอถุง อาจเป็นดอเด็ก หรือคอควาย หัวหลุดหลุดเลอะเลอะหน่อยก็ได้ เส้นมันออกจะยุกยิกหน่อย การเดินตรวจรอบบริเวณรอบๆพบร่องรอยการต่อสู้หลังพุ่มไม้ใบดกเหนือแอ่งสาหร่ายมีรอยเท้าแสดงว่าคนร้ายหอบหิ้วตัวมณีไปโยนทะเล มณีพยายามช่วยตัวเองเกาะดึงใบไม้ใบหญ้า มีที่ถูกถอนร่วงเป็นกระจุกหล่อนคงหมดสติไปครู่หนึ่งฆาตกรคิดว่าตายแล้วก็เอาไปโยนน้ำแต่คงได้สติขึ้นมาใหม่ตะเกียกตะกายเอาตัวรอดอุตส่าห์เกยฝั่งขึ้นมาจนใกล้แล้วกำหญ้าเหนี่ยวตัวเอาไว้ ถ้ามณีตายตอนถูกโยนทะเลป่านนี้น้ำซัดออกทะเลไปไกลแล้ว ถวัลย์ศักดิ์หรือ กาญชนกทราบว่าไม่ใช่เขาหรือเผาแต่ก็เป็นไปไม่ได้ว่าถวัลย์ศักดิ์จะเป็นฆาตกร ถวัลย์ศักดิ์เย่อหยิ่งไม่สมาคมกับคนชั้นต่ำ ไม่มีทางว่าเขาจะไปเสวนากับสาวโสเภณีคนนั้นหรือลูกแม่ค้าปลาคนนี้ ผู้ชายคนนี้เป็นซาดิสด้วย ไม่ฆ่าเฉยๆแต่ฆ่าทารุณอาจเป็นคนงานคนใดคนหนึ่งก็ได้ รักษาชอบไปเอาคนงานมาจากในคุกอยู่แล้ว กาญชนกรู้สึกว่าขนคอตั้งชัน ถ้าเป็นฆาตกรคนเดียวกันคนที่เขาต้องโทษแทนก็มาอยู่ที่เกาะอูฐนี่แล้วเช่นเดียวกับตัวเขา ไอ้คนระยำเผากัดฟัน มันซ้อมจนหมดสติคิดว่าตายก็เอาไปโยนทะเลถ้ามณีไม่ฟื้นขึ้นมาพยายามเหนี่ยวตัวหนีน้ำป่านนี้ก็ออกทะเลไปให้ปลามันถึงแล้ว กาญชนกเงยหน้าขึ้นสบตาเผาเต็มตา เผามองเขาอย่างค้นคว้า ใช่เผารู้ประวัติกาญชนกอาจจะยังสงสัยถึงแม้เขาจะพูดเป็นเชิงทราบแล้วว่ากาญชนกเป็นใคร ท่านครับ กาญชนกพูดกับนนท์ ผมอยากเรียนให้ท่านทราบก่อนที่อาจจะมีคนอื่นพูดขึ้น อะไรละการ เมื่อวานนี้ครับ มณีมาหาผมบอกว่ากำลังจะมีเด็กเขาจะให้ผมแต่งงานกับเขา เด็กในท้องนั่นลูกใคร ของเราหรือเปล่า ไม่ใช่ครับท่านผมขอยืนยันเป็นสัตย์ว่าไม่เคยแตะมณีเลยสักครั้งเดียว นนท์นิ่งไปครู่หนึ่งจึงพยักหน้าช้าๆฉันเชื่อเราการเขาถอนใจ ตำรวจกำลังมาเขาตรวจสอบรูปถ่ายแล้วให้ขนศพไปแต่งตัวใหม่อย่าให้แม่นุ่งแกเห็นลูกสาวเละขนาดนี้เลย ช่วยทำให้ค่อยดูได้สักนิดพอมีคนทำได้ใช่ไหมเผา ได้เดี๋ยวจะแวะสั่งให้เอง กาญชนก เภา และนนท์ขึ้นรถกลับเข้าหมู่บ้าน ตรงไปยังบ้านของแม่ค้าปลา ซึ่งสุนันทินีล่วงหน้าไปก่อนแล้ว เพราะไม่มีใครยอมให้หล่อนออกไปดูศพที่ชายหาด นายไม้พ่อของมณีนั่งกอดขวดเหล้าที่พร่องไปแล้วครึ่งหนึ่ง มองเหม่อเหมือนไม่สนใจอะไรทั้งนั้น นายไม้ กาญชนกเรียก อยู่หลังบ้านแน่ นายไม้พูดห้วนๆ คุณสุมาบอก เห็นยังอยู่ด้วยกัน ยังไม่ออกมา จบบทที่เจ็ดสิบแปด